กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรขออนุญาตอภิปราย และตั้งข้อสังเกตนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนปฏิบัติการด้านการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ จากวิสัยทัศน์ที่กำหนดนะครับของนโยบายของตัวนโยบายจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความปลอดภัย และมีสันติสุขบนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะก็เป็นเป็นวิสัยทัศน์ที่ ครอบคลุมสอดคล้องนะครับ ทีนี้มาดูเป้าหมายในการดำเนินการ กำหนดเป้าหมายไว้สามเป้าหมาย จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการก่อเหตุความรุนแรงและความสูญเสียลดลงนะครับอันนี้ก็ตอบสนอง วิสัยทัศน์เรื่องของความปลอดภัยนะครับเป้าหมายที่สองจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ก็อาจจะตอบสนองในเรื่องของการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีเศรษฐกิจที่ดี เป้าหมายที่สามประชาชนมีความเชื่อมั่น ต่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจริงๆอันนี้น่าจะเป็นการตอบสนองเรื่องของเป้าหมายของวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยแต่ว่าตั้งไว้ไม่ชัด แต่ในตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์บอกว่าเป็นการยอมรับ และตระหนักถึงคุณค่าของการอยู่ร่วมกัน บนความแตกต่างหลากหลายนะอันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าวัตถุเป้าหมายที่กำหนดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ค่อยตรงกับตัววิสัยทัศน์ถ้าจะให้สอดคล้องกันก็น่าจะปรับเป้าหมายที่สามเนี่ยให้มันชัดเจนไปเลยว่า ภาคใต้ก็อยู่อย่างสันติสุขบนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็กำหนดตัวชี้วัดไปให้สอดคล้องกันนะครับ จาก วัตถุประสงค์หกประการ ก็ได้มีการจัดทำนโยบายรองรับยี่สิบเจ็ดนโยบายนะครับ ซึ่ง ตามที่กำหนดเอาไว้ในข้อ เก้าจุดสอง เรื่องการบริหารจัดการนะข้อ เก้าจุดสองจุดหนึ่ง ที่หน้า ยี่สิบเจ็ด เนี่ย บอกว่าให้มีการกำหนดให้มีแผนบูรณาการและแผนปฏิบัติการ รวมทั้งแผนงานโครงการรองรับในแต่ละประเด็นนโยบาย อันนี้ก็อยากจะถามว่า ทั้ง ยี่สิบเจ็ด นโยบายเนี่ยได้มีการจัดทำแผนบูรณาการแผนปฏิบัติการรวมทั้งแผนงานโครงการรองรับเสร็จเรียบร้อยหรือยัง นะครับ เพราะว่าในตัวนโยบายก็มีกำหนด กิจกรรมที่จะดำเนินการมีกำหนดหน่วยรับผิดชอบหลักหน่วยร่วมดำเนินการไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ก็สงสัยว่าได้มีการจัดทำ แผนรองรับแผนบูรณาการเสร็จหรือยังนะครับ ในส่วนของ ในเอกสารนี้จะมีแผนปฏิบัติการด้านอีกนะครับมีแผนปฏิบัติการด้านอีกซึ่งมีอยู่แปดแผนงาน นี้ก็แปดแผนงานแล้วก็ครอบคลุมห่วงเวลาตั้งแต่ปีหกหกถึงปีเจ็ดสิบ อันนี้ก็เกิดความสับสนเล็กน้อยว่านโยบาย นโยบายมีแค่ปีหกเจ็ด แต่แผนปฏิบัติการด้านซึ่งเป็นแผนที่ทำรองรับตัวนโยบายเนี่ย ไปครอบคลุมระยะเวลายาวกว่าปีหกเจ็ดไปถึงปีเจ็ดสิบ แล้วในขณะที่ในตัวนโยบายเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดนโยบายในการดำเนินการตอบสนองหกวัตถุประสงค์ แต่ในแผนปฏิบัติการได้มีแค่แปดแผนงาน ก็อยากจะเรียนถามว่า แปดแผนงานเนี่ยครอบคลุม ทั้งยี่สิบเจ็ดนโยบายหรือไม่นะครับครอบคลุมการปฏิบัติหรือการดำเนินการที่จำเป็น ทั้งยี่สิบเจ็ดแผนงานหรือไม่อย่างไรนะครับและการที่แผน ปฏิบัติการด้านยืดไปถึงปีเจ็ดสิบนั่นน่ะมันมีนัยยะ สำคัญอะไรนะครับหมายความว่าจะไม่ทำนโยบายใหม่ จะจะขยายนโยบายอันนี้ไปอีกสามปีใช่หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาครับ การโดยสรุปนะครับสั้นๆก็คือวัตถุประสงค์หกประการเนี่ย อีกอันหนึ่งที่ที่พูดไว้ ว่าปัญหาความรุนแรงลดลงแล้วก็ก็มีแนวโน้มที่จะไป ปฏิบัติการด้านการเมืองมากขึ้น ในวัตถุประสงค์แล้วก็ในนโยบายเนี่ยไม่ไม่มีนโยบายไหนไม่มีวัตถุประสงค์ไหนหรือไม่มีนโยบายไหนที่บอกว่าจะเอาชนะในการลุกทางการเมืองของผู้ก่อเหตุรุนแรงได้อย่างไรนะครับอันนี้ไม่ชัดอาจจะมีแต่ไม่ได้เขียนไว้หรือไงก็ขอให้ช่วยชี้แจงด้วยนะครับแต่ว่าดูทั้งหกนโยบายหกวัตถุประสงค์และยี่สิบเจ็ดนโยบายแล้วดูทั้งแปดแผนงานแล้วไม่มีแผนงานไหนที่จะเอาชนะทางด้านการเมืองนะครับ ในส่วนของอีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องเน้นคือกลไกการบริหารจัดการ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ผ่านมาและในเอกสารก็ระบุเอาไว้มีหน่วยงานหลักๆที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อนก็มีสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะมีคณะกรรมการรองรับด้วยนะครับมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนแยก มีสปต.แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เนี่ยก็ขอให้ไปพัฒนาปรับปรุงกลไกเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกรมนเนี่ย ที่ผ่านมาก็ดูยังไม่ค่อยมีบทบทบาทเท่าไหร่ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจะข้ามไปที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องการดำเนินการต่างๆนะครับก็มีหลายท่านได้กล่าวไปแล้ว ในนโยบายและแผนความมั่นคงที่สิบเจ็ด การเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ ซึ่งเอาแนวคิดของตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมาดำเนินการก็น่าจะไปเอาไปทดลองใช้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้เป็นรูปธรรมที่ผ่านมาก็มีการจัดทำโครงการแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้วแต่ว่าเป็นโครงการเดี่ยวๆไม่ได้เกิดการจัดทำแบบบูรณาการ ถ้าหากว่านำแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยไปกำหนด เป็น พื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานของทุกส่วนราชการในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในพื้นที่นั้นนะครับก็คิดว่าน่าจะให้ ทำให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสามารถวัดผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็มีเรื่อง เรียนชี้แจงตั้งข้อสังเกตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ